สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการหัตถจิตนะคะ รายการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณด้วยศาสตร์ของลายเซ็นค่ะทุกวันพุธถึงวันศุกร์ หกโมงถึง หนึ่งทุ่มครึ่ง อยู่กับมวยค่ะ และอาจารย์หัตถาเลขจิตค่ะ
สวัสดีครับน้องมวยครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมวันนี้เข้าสู่วันศุกร์สุดสัปดาห์
หลังจากที่ลอยกระทงเมื่อวานนี้
เมื่อคืนนี้เอง
วันนี้ก็ลอยต่อ ลอยหัวใจนะเอาไว้เก็บไว้ในครอบครัวของเรา
ค่ะ ใช่
สร้างความดีจะต้องลอยขึ้นนะฮะคนที่ทำบุญสร้างกุศลนะฮะดวงจิตก็ขึ้นด้วยกรรมฐานสมาธิ
อ่า อืม
จิตใจจะผ่องแผ้วเสมอ
ค่ะแล้วต้องบอกว่าเมื่อเช้าตรู่เลย
นะฮะครับ ครับ
อาจารย์ อะอะสโลแกนอาจารย์นี่คือไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยนี่คือของจริงเดินทางเดินทางไปที่อยุธยา
ตีสี่นะเริ่มต้น โอ้ผมเตรียมพร้อมเลยฮะ ใช่ครับไปกราบนมัสการพระเดชคุณเจ้าหลวงพ่อรวยนะครับวัดตะโกพร้อมกับทีมงานครอบครัวมิราเคิลของเราลงพื้นที่ตั้งแต่เช้าเลยนะฮะเพื่อไปให้พระเดชคุณเจ้านะฮะพระอาจารย์เนี่ยท่านหลวงพ่อเนี่ยท่านได้อธิษฐานจิตหลวงพ่อรวยนะครับวัดตะโกได้อธิษฐานจิตกับครูโคชกิจโคชกุลเนี่ยแหละฮะ
นะคะ ค่ะ ค่ะ
รวมถึงนะแก้วโป่งคาม
อืม
สายมงคลครูแล้วก็ยันครูพระพิราบนะครับเพื่อจะได้ท่านผู้ชมทางบ้านที่มีโอกาสวันที่ห้าธันวาจะได้พบกันเนี่ยเราจะได้สิ่งมงคลพวกนี้เอาไปสร้างเสริมบารมีให้กับท่านผู้ชมทางบ้านในพิธีกรรมดีๆครับ
ค่ะ โอ้ ค่ะ อืม ค่ะ บอกแล้วนะว่าในส่วนของพิธีกรรมนั้นเข้มขลังจริงๆ แล้วก็ในส่วนของวัตถุมงคลที่อาจารย์มอบให้นะคะ
ครับ
ก็ไม่ว่าจะผ่านพิธีกรรมอะไรมาก็ตามเนี่ยคือ
ครับ
นับตั้งแต่ที่เราประชาสัมพันธ์ไปเนี่ยจนถึงช่วงวันที่ห้าธันวาคมก็จะผ่านพิธีกรรมมากมาย
ใช่ครับ
ฉะนั้นใครที่จะบูชากริชครูหรือว่าจะร่วมกันทำบุญนะคะ ที่จะเข้าสู่ในส่วนของพิธี เก้าเก้าเก้า มหามงคลรวยปาฏิหาริย์เนี่ยก็ยังสามารถที่จะติดต่อเข้ามาสอบถามพูดกับทางทีมงานได้
ครับ ครับตอนนี้รู้สึกว่าเหลือไม่เยอะนะฮะต้องเรียนทราบว่าเรามีจิตเจตนาที่แท้จริงในการสร้างพระพุทธจอมราชันจนสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วรวมถึงตอนนี้กำลังดำเนินการในสร้างฐาน
อืม ค่ะ
คือฐานฐานกองพระเนี่ยนะฮะในการดำเนินการเนี่ยก็ยังต่อเนื่องเพราะว่าในการทำแต่ละครั้งนั้นน้องมวยนะฮะก็มีจิตเจตนาที่แท้จริงโดยการเราเรียกว่าต้องมีการหล่ออีกครั้งหนึ่งครั้งสุดท้ายส่วนที่เป็นใบโพธิ์ประจัดของพระพุทธจอมราชัน
อืม ค่ะ ได้
และส่วนฐานล่างนะครับตอนนี้กำลังดำเนินการนะปูนทรายต่างๆนะฮะเหล็กหินเนี่ยลงพื้นที่แล้วพร้อมที่จะดำเนินการในการสร้างฐานขึ้นมา
อืม ค่ะ
สูงจากพื้นนะฮะรวมแล้วประมาณสิบเอ็ดเมตรฉะนั้นเวลาผ่านเขื่อนลำตะคองก็จะเห็นพระของพวกเราครอบครัวหัตถจิตครอบครัวมิราเคิลนะฮะในครอบครัวที่ท่านสร้างสายใยสายรัก
ค่ะ
ต่อองค์พระพุทธหารเพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยเราจะมีความเห็นสง่าเลย
อืม อืม
สวยงามหนึ่งเดียวในโลกเลยครับท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะ
มูลค่าประมาณนะฮะเบ็ดเสร็จแล้วประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด ล้านบาทนะฮะอันนี้
อืม
คร่าวๆก่อน
ค่ะ
แต่แน่นอนตัวเลขนี้เลยครับชัดเจน
อืม
ครับ
นะแล้วคุณผู้ชมเองก็จะได้มีโอกาสนะคะ ได้กราบสักการะร่วมกันด้วยนะคะ
ครับ
ส่วนฐานที่อาจารย์ได้บอกเมื่อสักครู่เนี่ยคือต้องบอกว่ามีความกว้างมากนะ สิบกว่าเมตรเลยนะคะก็ครั้งนี้จะได้ร่วมกันเนาะในการที่เราจะสร้างฐานในการวางหรือว่าประดิษฐานขององค์ของพระพุทธปาฏิหาริย์จอมราชันนั่นเองนะ
ใช่ ครับ ใช่ครับ
ฉะนั้นใครที่ร่วมกันทำบุญเข้ามานะ ทำบุญกันเข้ามาแล้วก็ตามหรือว่ากำลังคิดจะร่วมกันเป็นบูชานะกริชครูหรือว่ามาเข้าร่วมพิธีร่วมกันเนี่ย
ใช่ครับ
ทุกบาททุกสตางค์ค่ะเราก็จะนำไปสร้างฐานของพระพุทธปาฏิหาริย์จอมราชันด้วยนะคะ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ไปสร้างโบสถ์ที่วัดบ้านโดงให้สำเร็จ ซึ่งปีหน้าคงจะได้มีโอกาสฉลองโบสถ์ร่วมกัน
ใช่ครับนะฮะคือคือเรียกว่าพระเสร็จนะครับในภายในหนึ่งปีแล้วก็โบสถ์เสร็จภายในสามปีเสร็จถึงสี่ปีฉะนั้นสิ่งต่างๆที่ทำมานะดำเนินการให้ท่านเห็นว่าเราลงพื้นที่จริงเราทำจริงแล้วก็นะเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยทำแล้วท่านก็เห็นผลได้ด้วยนะฮะปาฏิหาริย์พระปาฏิหาริย์ครูเนี่ยสำคัญแต่ที่สำคัญสำคัญในนั้นผมก็มีภาพมาฝากน้องม่วยด้วยมาฝากผู้ชมทางบ้านที่เมื่อเช้าเนี่ยเราไปทำภารกิจอะไรบ้างนะฮะเราไปกราบพระเดชพระคุณเจ้าหลวงพ่อรวยนะฮะที่วัดตะโกจังหวัดอยุธยาไปชมกันไหมฮะ
อืม อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ อืม งั้นเราไปชมภาพบรรยากาศเลยดีกว่านะคะ
ครับ
ว่าพิธีเป็นอย่างไรบ้างชมเลยค่ะ
เชิญครับ นะฮะก็ไปพร้อมกับทีมงานครอบครัว Miracle Channel นะฮะลงพื้นที่ที่วัดตะโกนะฮะไปกราบนมัสการพระเดชคุณเจ้าเพื่อขอพรขอบารมีให้ท่านได้อธิษฐานจิตนะต่อครูโคชกุฎเราพร้อมสายมงคลแล้วก็แก้วโป่งขามรวมถึงยันอัคระศรีกรุเทพคือยันครูพิราบ
อืม ค่ะ อืม
ที่เราจะได้ไปเอาไปติดไว้ในงานพิธีใหญ่ก็คือวันที่ห้าธันวาฉะนั้นความพร้อมครั้งนี้นะฮะโดยครูกิจต่างๆนะที่เอาไปประสิทธิเนี่ยอันนี้ด้วยนะฮะน้องม่วยเขาจะมีร็อกเก็ตครูด้วยนะมอบให้
ค่ะ อืม นี่ด้วยนี่เป็นล็อกเก็ต ค่ะ เป็นคู่เลย
เป็นคู่เลยเห็นไหมฮะท่านผู้ชมสวยสดงดงามมากนะครับเนี่ยแหละไปอธิษฐานจิตฉะนั้นแล้วนะท่านก็จะได้รับพรบารมีจะได้รวยนะฮะรวยสมปรารถนานะเพราะว่าพระเดชคุณเจ้าท่านโอ้โหอธิษฐานจิตนานพอสมควรเลยแหละนะครับผมก็ได้ขอบุญขอบารมีจะได้ปกปักปกปักรักษานึกถึงรายการทุกคน
อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ผู้ชมรายการทุกท่านที่ได้ร่วมสร้างพระพุทธหารจอมราชันแล้วก็ได้วัตถุมงคล ไปในส่วนต่างๆด้วยรวมทั้งพิธีสุดท้ายนี่สำคัญจึงต้องทำพิธีอย่างเข้มข้นโดยเฉพาะกิจเนี่ยเป็นกิจครูที่แฟนรายการที่ลงทะเบียนไว้เก้าเก้าเก้ามหากุศลเนี่ยจะได้มีโอกาสนะฮะน้อมอาราธนาบารมีครูกฤษเนี่ยเอาไปเพื่อเพื่อเสริมความมั่งคั่งร่ำรวยให้เกิดขึ้นรวยได้ครับรวยบุญ
อืม ค่ะ
อุดหนุนทรัพย์รับโชคตั้งแต่ต้นต้นปลายปีนะฮะนะจะได้คิดดีก็ทำดีหลังจากนั้นเราก็จะเอากริดแต่ละอันเนี่ยมาลงอักขระเตโชธาตุเป็นสิ่งสุดท้ายแล้วเห็นไหมฮะ
โอ้โฮค่ะ
เนี่ยนี่ก็คือที่ปัจจุบันที่เราทำก็คือเมื่อเช้านี้นี่เองนะครับอธิษฐานจิตนะครับโดย
หลวงพ่อรวยเนาะเพราะว่าท่านอธิษฐานจิตนานมากเหมือนกัน
หลวงพ่อรวยนะครับนะฮะครับ วัดตะโกนะฮะนะครับ
ค่ะ นี่แหละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสายมงคลครูแก้โปงคามนะคะ
เป็นเกจิชื่อดัง ครับ ครับ
กริชครู หรือว่าล็อกเก็ตครูพระพิราพ แล้วก็รวมไปถึงยานเองเนี่ย อย่างที่บอกว่ากว่าจะถึงมือคุณผู้ชม ผ่านพิธีมามากมายแล้วก็อาจารย์เนี่ยลงพื้นที่เองทุกครั้งใส่ใจทุกรายละเอียดด้วย
ใช่ครับ ทางพุทธาภิเษกอธิษฐานจิตแล้วก็นะฮะการทำพิธีต่างๆนะฮะเราทำมาอย่างต่อเนื่องไม่ใช่ให้ท่านผู้ชมนะฮะ เป็นเจ้าเข้าเจ้าของแล้วนะอาจารย์ก็หยุดแค่นั้นไม่ใช่นะครับพิธีอะไรที่ดีๆแล้วที่วิเศษสุดแล้วเนี่ยผมก็จะมักจะนะทำให้ท่านผู้ชมได้ได้มั่นใจได้เสริมความเป็นมงคลในชีวิตโดยเฉพาะกิจครูเนี่ยเปรียบเสมือนอำนาจสร้างความเป็นบารมีเป็นหนึ่งเดียวในการค้าการขายมีความเป็นเสน่ห์เมตตามหานิยมหรือแม้แต่ท่านผู้ชมท่านใดที่เข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้แล้วก็มีความประทับอกประทับใจไปก็ได้ต่อยอดต่อบุญต่อบารมีให้สร้างความปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับหน้าที่การงานและการเงินผมเชื่อนะฮะสิ่งที่ผมทำให้เห็นนะฮะมูลค่าที่เกิดขึ้นเนี่ย หลายสิ่งหลายอย่างท่านเห็นว่าเออมันสำเร็จได้นะฮะไม่ได้บอกว่าไม่ได้โม้อวดโอ้คุยสรรพคุณต่างๆนะอวดด้วยปาฏิหาริย์อะไรต่างปวงแต่อาศัยพุทธคุณแห่งครูนะเขาว่าพระสร้างครูครูสร้างพระเนี่ย
อืม ค่ะ
สร้างด้วยปาฏิหาริย์พระพุทธหารจอมราชันสิ่งตัวนี้ก็จะเป็นมงคลให้กับท่านผู้ชมทางบ้านแฟนรายการทุกคน นั้นแฟนรายการหลายท่านนะก็ยังพอมีนะให้บูชากันไม่ถึงสิบ สิบเล่มแล้วนะครับนะเพราะว่าท่านจองกันมามงคลเนี่ยบางบ้านสี่เล่มแล้ว
ใช่ค่ะ
ก็หมดไปนะกิจครูนี้นะอันนี้คือในอดีตที่ผ่านมาช่วงสัปดาห์ก่อนนู้นน้องมั่วจำได้ไหม
อ๋อ ที่ที่
ที่อาจารย์ลงพื้นที่ไปที่ชัยภูมินะครับ
ค่ะ ที่หลวงปู่จื่อนี่เอง
ครับครับ
นะคะก็ได้นำกริชครูนะคะ
ครับ
ไปทำพิธีอธิษฐานจิต
ใช่ครับขอบารมีท่านนะครับ
ที่นั่น ค่ะ
ท่านเป็นศิษย์หลวงปู่ผางนั่นเองนะฮะ ในในการอธิษฐานจิตก็ขอบารมีท่านนะท่านก็ได้นะอธิษฐานจิตต่อแก้วปงคามสายมงคลครูด้วยนะครับแล้วก็รวมถึงนะฮะ สิ่งต่างๆที่เป็นของมงคลนะฮะการอธิษฐานจิตเป็นการเพิ่มพลังแห่งพุทธคุณนะฮะเป็นอำนาจความมั่นใจเสริมความเป็นมงคลให้เกิดขึ้นกับชีวิตของแต่ละท่านแต่ละผู้ที่นะมีโอกาสได้อาราธนาบารมีท่านเพราะจะมีการเดินธาตุหนุนธาตุทั้งสี่เรามีพิธีสองวันสองวันด้วยกัน
อ่ะสี่กับห้า
วันที่สี่และที่ห้าฉะนั้นวันที่สี่นะเตรียมตัวท่านผู้ชมนะครับเป็นพิธีนะฮะการเสริมเติมเต็มแล้วก็จะมีการเนี่ย
ค่ะ
น้องทีมงานบอกอาจารย์ขาดที่ไม่ได้เลยทำไมไม่ให้ให้นะฮะเสริมด้วยยันนะอัคระสุวรรณเตโชนะฮะก็คือณหน้าทองนั่นแหละฮะแต่เป็นอัคระเตโชธาตุเสริมธาตุบารมีท่านนะครับผมไม่ได้ถวายนะฮะหลวงปู่จือด้วยนะครับในการ
ค่ะ
ให้ให้ท่านนะฮะนำไปเก็บไว้รักษาไว้นะครับถ้ามันเป็นสิ่งแปลกที่นะมอบให้ท่านไปนะครับสิ่งที่ดีๆฮะเป็นมงคล
อืม ค่ะ
แล้วยังไม่พอนะในช่วงเย็นของวันนั้นแหละฮะที่ไปที่ชัยภูมิ
จ้ะ ที่ชัยภูมินี้มาที่วัดเซี่ยวน้อย
เที่ยวน้อยที่มีการไหว้ครูประคำช้าง
ค่ะ
ครูประคำช้างและครูโคจกุฎครั้งแรกเลย
อืม
ก่อนที่ไปหมู่บ้านตากลางจังหวัดสุรินทร์ตอนนั้นท่านผู้ชมคงจำได้นะครับที่นี่แหละฮะก็ใช้น้อมอาราธนาบารมีพระเดชคุณเจ้าและที่นี่เป็นที่ขึ้นชื่อหรือชาว่าเทียนอัคระครูไม่ไหม้นะในส่วนที่เป็นอัคระนะเนี่ยเทียนเล่มนี้แหละครับเป็นเตโชธาตุนะครับนั่งอธิษฐานจิตนะร่วมกับพระเดชคุณเจ้านะฮะท่านเจ้าวาดแล้วก็หลวงนะพระครูประหลัดอาคมพระครูประหลัดอาคมนะครับแล้วก็พระเดชคุณเจ้าท่านเจ้าวาดที่นั่น
ค่ะ ใช่ อาจารย์ได้นั่งส
ด้วยครูประกำช้างด้วยครูโคจกุฎเนี่ยนะครับครูใหญ่
มาธิด้วยอืมค่ะ
สิ่งตรงนี้นะฮะเป็นมงคลนะฮะเราสร้างเสริมเติมเต็มด้วยความตั้งใจท่านเห็นความตั้งใจผมแล้วนะฮะเราก็ถือว่าถ้ามีความเป็นหนึ่งเดียวกันเชื่อนะฮะปาฏิหาริย์ย่อมเกิดนะทุกเม็ดงานทุกเม็ดเงินที่เกิดขึ้นนะไปด้วยกันโดยตลอดฐานพระเสร็จเราก็ได้น้อมนำไปถวายถวายนะฮะถวายประดิษฐานนะฮะแล้วก็จะอยู่เหนือเขื่อนลำตะคองนะฮะของกรมชลประทาน นะฮะ ซึ่งเป็นเนินภูเขาใหญ่ตอนนี้ปรับฐานสูงขึ้นมาน้องม้วยเห็นแล้วน่าชื่นใจนะรถลาก็สามารถเข้าได้ถึงพื้นที่ได้ระดับหนึ่งแล้วแต่ก็ยังไม่สะดวกที่ควรต้องปรับชัยภูมิพื้นที่
อ๋อ อืม
ใช้เงินจำนวนอีกประมาณหนึ่งล้านสามแสนบาทนะครับอาจจะเกินกว่านี้ก็ได้แต่เพียงแต่ว่านะท่านผู้ชมเรียนทราบว่าเราคงจะต้องเริ่มเติมเต็มคือพระเนี่ยเราไม่มีค่าใช้จ่ายแล้วนะฮะก็คือพระนี่เราเป็นไทยกันแล้วนะฮะมูลค่า
ค่ะ อืม ไม่ติดหนี้และเรียบร้อยผ่านเรียบเรียบร้อย
นะครับนะฮะรวมๆจะสิบล้านบาทแต่ว่านะตอนนี้
ค่ะ
มาเหลือเอาฐานพระมาเหลือฐานช่วงหนึ่งที่เราต้องปรับชัยภูมิกันฉะนั้นพิธีวันที่ห้าธันวาเราต้องพบกันแน่ต้องเจอกันแน่นะฉะนั้นสองวันด้วยกันสี่กับห้า
ค่ะ
สี่ช่วงเย็นนะครับลงทะเบียนตั้งแต่สี่โมงถึงหกโมงเย็นนะครับเราก็ทำพิธีถึงสามทุ่มนะครับแล้วก็หลังจากนั้นวันที่ห้าเป็นพิธีใหญ่เลยฮะเป็นการหล่อหลอมนะฮะหล่อหลอมพระพุทธหารจอมราชันครั้งสุดท้าย
อืม
ในวันที่ห้าธันวาครบปีพอดี
ค่ะ
หนึ่งปีนะฮะครับห้า ห้าห้าหกแล้วก็ห้าห้าเจ็ดนะครับ
นี่แหละต้องบอกว่าปาฏิหาริย์เกิดขึ้นจริงๆนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะคุณผู้ชมเองก็รับทราบกันมาตลอดนะพระมูลค่ากว่าสิบกว่าล้านเนี่ย
ครับ ใช่อืม
ไม่ธรรมดานะสร้าง
ใช่ครับ
ภายในหนึ่งปีสำเร็จนั่นคือพระพุทธปาฏิหาริย์จอมราชันจริงๆซึ่งคุณผู้ชมเองก็สามารถที่จะเข้าร่วมพิธีกันได้นะหรือแม้กระทั่งใครอยากจะบูชากฤษครู
ครับ
เห็นแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะคุณผู้ชมทราบไหมว่าอาจารย์เนี่ยถูกทั้งทุกขั้นตอนจริงๆ
ใช่ครับ
ทั้งเลือกสรรนะทั้งไปทางพิธีกรรมเดินทางไปด้วยตนเองฉะนั้นรับถึงมือแล้วเนี่ยรับรองค่ะว่าเข้มขลังอย่างแน่นอนนะคะ
ครับ
ฉะนั้นวันที่ สี่ ธันวาคมนะคะให้คุณผู้ชมเห็นด้านหน้าเลย สี่ ธันวาคมนะคะบ่ายสองโมงลงทะเบียนหน้างานได้นะคะครั้งนี้ก็จะเป็นพิธีเสริมสืบชะตาตามตำรับตำราเตโชธาตุอันนี้ไม่ต้องโทรมาลงทะเบียน
ครับ ไปที่หน้างาน
ใครอยากจะไปแล้วก็ไปร่วมพิธีได้เลยนะคะที่วัดจระเข้ใหญ่สมุทรปราการนะคะส่วนวันที่ห้าธันวาคมก็เช่นเดียวกันใครจะมาเข้าร่วมพิธีในการหล่อฉัตรมหามงคลของพระพุทธปาฏิหาริย์จอมราชันก็สามารถเข้าร่วมพิธีได้ทุกคน
คือวันที่สี่เนี่ยนักมวยนะฮะพอช่วงลงทะเบียนปุ๊บเนี่ยก็ได้รับผ้ายันด้วยนะผ้ายันที่ทำพิธีหลวงพ่อรวยก็คือผ้ายันสีครุเทพเทวาผ้ายันครูพระพิราบนะฮะเราเองก็จะเอาไปติดไว้ในประรำพิธีใหญ่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ท่านก็จะได้รับเชกเช่นเดียวกันแล้วก็วันที่ห้านี้นะครับพิธีเข้มข้นเลยฮะหลังจากที่หล่อหลอมนะฮะผู้บริหารจอมราชันเสร็จแล้วก็เข้ามาด้านในศาลานะฮะในมณฑลพิธีแล้วจะมีการเสริมนะฮะ บูชาสักการะเทวราชทั้งสี่ทิศเลยนะฮะเสริมสิริมงคลให้ท่านผู้ชมด้วยครูกิจนะฮะโคจกุฎโคจกิจเนี่ยมาแล้วครูประกำช้างครูใหญ่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยจะอธิษฐานจิตนะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะส่งท้ายก่อนจะได้เตรียมพร้อมแก้ปีชงใครทิศทางร้ายนะฮะทิศทางไม่ดีนะครับบารมีไม่เกิดหรือแม้แต่อยากได้บารมีผู้ฐานจอมราชันประสิทธิเนี่ยนะฮะก็จะมีการหนุนธาตุเสริมธาตุฉะนั้นแล้วนะฮะสองวันเข้มข้นวันที่สี่เด็ดขาดก็คือณสุวรรณเตโช
ค่ะ ค่ะ
ด้วยทองคำเปลวนะฮะลงหน้าหน้าทองมหาเมตตามนิยมนะครับหนึ่งแผ่นรวมถึงมีการเสริมสื่อชะตาตำรับตำราเตโชธาตุอย่างเข้มข้นแล้วก็มีการหนุนธาตุทั้งสี่ในวันที่ห้าธันวาฉะนั้นแล้วสองพิธีสองกิจกรรมนี้ขาดเสียไม่ได้เลยนะฮะเป็นวันจุดติดต่อด้วย
อืม ค่ะใช่
งั้นก็เรียนเชิญนะท่านผู้ชมนะครับ
นะ ใครยังไม่ได้ลงทะเบียนในส่วนของพิธีเสริมมงคลนะคะ กฤษครุเทพหนุนธาตุสี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ เก้าเก้าเก้า
ใช่เก้าเก้า
มหามงคลรวยปาฏิหาริย์นะคะ ก็ยังสามารถโทรเข้ามาลงทะเบียนหรือว่าสอบถามกับทางทีมงานเพิ่มเติมได้ แต่ว่าใครที่จะเข้าร่วมพิธีในการหล่อพระพุทธปาฏิหาริย์จอมประชันเราเปิดกว้าง
ครับ เปิดว่าง
ทุกท่านสามารถเข้าร่วมพิธีได้หมด
มาได้หมดนะฮะ คือไม่ลงทะเบียนก็มาได้ท่านผู้ชมแต่ลงทะเบียนแล้วเราก็จะเปิดให้เข้ามาช่วงแต่ละตลาท่านก็สามารถเข้ามาในกิจกรรมพวกนี้ไม่ห้ามหวงแต่เราก็จะมีกิจกรรมนะพิเศษให้กับผู้ที่ลงทะเบียนไว้นะครับฉะนั้นมาหล่อล้อมารอล้อมกันนะครับเป็นภาระของพวกเรานะท่านใดที่ลงทะเบียนมีลูกมีหลานก็พากันมานะครับเราถือว่าเป็นบุญเป็นบุญสร้างความปาฏิหาริย์พระพุทธปาฏิหาริย์นั่นเองครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ แล้วก็ครั้งนี้เราก็น้อมถวายนะคะแด่พ่อหลวงของเราด้วย แล้วก็ที่สำคัญเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนา
ครับ
ฉะนั้นวันดีๆ เรามาร่วมงานร่วมกันถึง สอง วันด้วยกันนะคะ ก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมกับทางทีมงานได้เลยค่ะแล้วก็นอกจากนี้นะคะ
ใช่ครับ
เรื่องของกสิณไฟ
ครับ
อันนี้อาจจะเหลือพื้นที่ไม่มากแล้วจริงๆนะคะ
ครับ
วันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนะคะ เราจะไปอบรมกสิณไฟกสิณน้ำฟื้นฟูสุขภาพกันนะคะ ที่โรงเรียนสิงห์สมุทร อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี รับเพียงแค่ สองร้อย ท่าน ซึ่งตอนนี้เหลือไม่ถึง สิบ แล้ว
คือน้องมวยฮะคำว่าเหลือนี่หมายถึงว่าเหลือแค่ที่นั่งสำรองเผื่อแค่นั้นนะเพราะว่าสองร้อยท่านเนี่ยน่าจะกำลังจะเต็มแล้วฉะนั้นแล้วเนี่ยที่โทรเมื่อตอนบ่ายนะฮะแล้วก็โทรเข้ามานะฮะหลังจากที่ผมไปมาวัดไปที่อยุธยามาพอกลับมาปุ๊บน้องทีมงานเริ่มแจ้งแล้วจะเต็มแล้วนะฮะผมบอกเลยนะฮะสัปดาห์เดียวเต็มคือตอนนี้ไม่ต้องรอคอยนะกสิณไฟเตโชธาตุครั้งนี้มีกสิณน้ำด้วยใครที่เคยนั่งกสิณไฟก็ต้องมีกสิณน้ำกสิณดินนี่ที่ผ่านมาสิบสามเหรียญฉะนั้นแล้วเสริมธาตุทั้งสี่นะครับเดินด้วยธาตุน้ำนะฮะดุนด้วยธาตุไฟมากันที่นี่นะครับลองโทรเข้ามาไม่เสียสตุ้งสตางค์กัน
ค่ะ เต็มแล้ว ค่ะ อ๋อจะเต็มแล้ว ค่ะ อา ค่ะ ผ่านไปแล้วอืม ใช่
อะไรฟรีแล้วก็ให้ฟรีกันนะฮะแล้วก็เพียงแค่ท่านมีอารมณ์พระกรรมฐานสมาธิมีความตั้งใจจริงมากันนะครับนะฮะแล้วโทรกิ้งก้างสอบถามมาก่อน
จ้ะนะสองหมายเลขด้านหน้านี้ถามทีมงานได้เลยนะคะศูนย์
นะครับ ครับ
แปด สาม หนึ่ง เก้า เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด สอง แล้วก็ ศูนย์ แปด สอง สาม สอง แปด หก เก้า เก้า หนึ่ง เราจะได้ไปร่วมกันนะคะ
ครับ
อีกหนึ่งครั้งในการอบรมกสิณไฟ แล้วก็รวมไปถึงกสิณน้ำด้วย แล้วก็ทุกท่านก็จะได้รับซีดีกลับบ้านไปฝึกปฏิบัติกันต่อนั่นเองนะคะ
ใช่ครับ
ส่วนวันนี้ค่ะคุณผู้ชมที่มีคำถามเรื่องราวต่างๆ จะเป็นเรื่องของกรรม
เวลาเยอะวันนี้
เรื่องของชีวิตใช่
ครับ
ส่ง เอส เอ็ม เอส ได้เลย
น้องมวยพูดถึง เอส เอ็ม เอสอาจารย์นึกถึงนะฮะรอบปีสองปีก่อนนึกถึงน้องกุมาร
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะฮะ กุมารนะฮะกุมารที่ส่งเสริมเติมเต็มโดยเฉพาะการเดินธาตุ
อืม
น้องกุมารนะฮะมีเทียบเชิญหรือยังอะไรต่างๆเนี่ยวันนี้เลยนะมีกุมารที่อาจารย์ถาจะมอบให้แฟนรายการนะฮะสามท่านด้วยกัน
อา ค่ะ อ้าว
ไหนๆก็ไหนๆแล้วอยากจะเลี้ยงกุมารกุมารนี่ในตำรับตำราเตโชธาตุถือว่าเป็นกุมารเรียกโชคเรียกทรัพย์เลยครับสามท่านด้วยกันใครมีกุมารหรืออยากเพิ่มเติมกุมารกริ้งกลางโทรเข้ามานะครับ
ค่ะ นะเพราะว่าหลายท่านนะถามเรื่องของกุมารเข้ามาเยอะเหลือเกินวันนี้ก็วันนี้ก็จะมีโอกาสได้รับกันไปถึงสามท่านกุมารปิ่นเพชรมหาโชคนะคะใครจะมีโอกาสลุ้นก็ส่ง
ปิ่นเพชรนะฮะ
เอส เอ็ม เอส เข้ามาร่วมลุ้นกันนะตั้งแต่ตอนนี้เลยค่ะ
ครับ
พิมพ์ เอช เจ ชื่อนามสกุลรวมไปถึงคำถามนะคะส่งมาที่ สี่ สอง สอง หนึ่ง หก ศูนย์ หก นั่นเองอ่ะ
เลี้ยงง่ายกินแต่ขนมนะฮะก็มีเมตตามนิยมถ้าเลี้ยงขนมเยอะๆง่ายไม่ต้องไปทำพิธีมากแต่เพียงแต่ว่าให้ท่านคิดดีทำดีสวดมนต์ดังๆน้องชอบการสวดมนต์น้องชอบนั่งกรรมฐานฉะนั้นแล้วใครที่ในสายปฏิบัติไม่ต้องกลัวนะฮะไม่ดื้อนะครับเลี้ยงง่ายดูแลง่ายนะครับอืม
ค่ะ อืม ค่ะ แล้วก็จะได้รับเทียบเชิญนะมอบให้ด้วยนั่นเองนะคะเอาล่ะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะพูดถึงเรื่องราวของกรรมกันบ้างดีกว่า
ครับ ถูกต้องครับ มาครับ
กรรมที่ทำให้ประกอบมิจฉาอาชีวะ
ใช่เป็นยังไง
เป็นอย่างไรสิ่งที่เกิดขึ้นจะส่งผลอย่างไรแล้วก็วิธีทุเลาเป็นอย่างไรบ้างนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามาฟังจากอาจารย์กันรวมไปถึงใครมีคำถามเรื่องของกรรมรีบส่ง
ใช่ครับ
เอส เอ็ม เอส เข้ามาได้นะคะพักกันสักครู่ค่ะ
ครับ